หลังจากเคยตกเป็นข่าวลือเรื่องความรักให้ชาวเน็ตเนี่ยได้จับตามองกันมาแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวชื่อดังอย่างคุณพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชนะคะโดยในเฉพาะช่วงก่อนหน้านี้ที่มีกระแสว่ากำลังซุ่มคบหาดูใจอยู่กับทางด้านนักแสดงหนุ่มมาดเข้มอย่างคุณตุ้ย ธีรภัทร์ค่ะแล้วถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้ออกมาเปิดเผยหรือยืนยันสถานะความสัมพันธ์แบบเป็นทางการแต่ก็จะมีชาวเน็ตหลายคนค่ะสังเกตเห็นว่าความใกล้ชิดผ่านรูปถ่ายต่างๆที่ดูเหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสถานที่เดียวกันหรือสถานที่คล้ายกันจนทำให้หลายคนก็อดไม่ได้ที่จะจับโยงแล้วเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยเปิดตัวกันแบบจริงจังค่ะโดยในช่วงที่ผ่านมาค่ะคุณพิ้งกี้เองเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเขาได้เบรกงานในวงการบันเทิงแล้วก็หันมาเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในการเป็นแม่ค้าแบบเต็มตัวค่ะรวมถึงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยโดยเฉพาะการออกบูธขายปลาหมึกที่เธอเนี่ยตั้งใจทำด้วยตัวเองอย่างจริงจังเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่ใครหลายคนก็ชื่นชมในความตั้งใจและก็มุ่งมั่นของคุณพิ้งกี้แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยคุณพิ้งกี้ค่ะก็กลายเป็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งแบบไม่ทันตั้งตัวเมื่อเธอได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอค่ะขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับการทานขนมภายในงานพิ้งกี้พิ้งกี้แลนด์ที่จัดขึ้นที่พัทยาค่ะโดยในคลิปเนี่ยคุณพิ้งกี้ค่ะได้มีการเขียนแคปชั่นค่ะว่าโฟกัสที่ขนมนะรีบไปตามเด้อแต่ว่าต้องบอกว่าจากคลิปนี้เนี่ยเขากินอย่างอร่อยแต่ว่าแฟนๆค่ะกลับโฟกัสผิดจุดไม่ไปโฟกัสที่ขนมแต่มาโฟกัสที่ทางด้านคุณพิ้งกี้แทนซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าท้องของคุณพิ้งกี้ค่ะดูโตดูผิดปกติคล้ายกับว่าคนกำลังตั้งครรภ์กำลังมีท้องหรือเปล่าจนทำให้เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นที่ถูกพูดถึงในโซเชียลอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะแล้วหลังจากนั้นไม่นานค่ะก็ต้องบอกว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยพอมีคนนึงเนี่ยจุดกำเนิดคอมเมนต์เขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันบอกว่าเหมือนคนท้องเลยค่ะทำไมท้องป่องจังท้องหรือเปล่าถ้าท้องจริงคงไม่น้อยกว่า5เดือนแล้วหรือบางคนก็บอกว่าถ้าน้องมีจริงๆเนี่ยก็ดีใจด้วยอายุเยอะแล้วยินดีด้วยและอีกบางคนก็บอกว่าหรือมันจะเป็นแค่มุมกล้องเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้ท้องจริงๆดูจากภาพมุมตรงเนี่ยเขาก็ยังดูปกติแต่พอถ่ายมุมข้างๆแล้วดูเหมือนกับว่าอวบๆดูเหมือนจะมีน้องซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็พยายามหาหลักฐานหาภาพมาประกอบความคิดเห็นพร้อมกับแนบภาพเปรียบเทียบจากมุมต่างๆมุมนั้นมุมนี้ค่ะเพื่อมีการวิเคราะห์กันว่าเป็นเพราะเสื้อผ้าหรือเป็นเพราะมุมกล้องกันแน่ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเข้ามาเถียงกันสนั่นเลยค่ะแล้วท่ามกลางกระแสดราม่าที่มีคนเถียงกันเดือดขนาดนี้ค่ะคุณพิ้งกี้ สาวิกาเนี่ยรีบออกมาเคลื่อนไหวค่ะด้วยการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของเธอซึ่งมีการระบุข้อความค่ะว่าหนูไม่ได้ท้องค่ะเดี๋ยวจะผอมให้ดูท้องได้ไงก่อนพร้อมกับมีการโพสต์คลิปค่ะวิดีโอเต้นโชว์แบบแจกความสดใสสุดๆพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นแบบตลกๆด้วยค่ะว่าแบบนี้ล่ะผอมยังซึ่งก็ต้องบอกว่า สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ แล้วก็โล่งใจให้กับแฟนคลับไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลายคนเนี่ยต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารัก แล้วก็ความมั่นใจของทางด้านคุณพิ้งกี้ สาวิกากัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ในทิศทางบวกค่ะ ที่บอกว่าถ้าคุณพิ้งกี้เนี่ยเขาจะท้องจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยอายุของเขาก็เยอะขนาดนี้แล้ว ก็เป็นว่าค่ะตอนนี้ก็ยืนยันชัดแล้วค่ะว่ายังไม่ได้ท้องค่ะ แค่เธอนั้นอ้วนขึ้น ซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณพิ้งกี้ สาวิกาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่น่าจับตามองแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆมาโดยตลอด และก็ต้องบอกว่าคุณพิ้งกี้ สาวิกาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการบันเทิงค่ะที่แฟนๆนั้นจับตามองเรียกได้ว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรค่ะ ก็ยังคงถูกแฟนๆเนี่ยพูดถึงอยู่โดยตลอดแต่นั่นค่ะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าตัวคุณพิ้งกี้เนี่ยก็ยังสามารถอยู่ในวงการบันเทิงได้อีกยาวๆเพราะว่ายังมีคนรักแล้วก็สนใจเธออยู่ไม่น้อยค่ะ
Look at that.
Yeah.
Yeah.
You want me to eat with you?
Yes.
เราแบ่งให้เราบ้าง
Beautiful lady.
Beautiful lady เลย
Yeah.
อ่ะ thank you ค่ะ สวยไหม beautiful ไหมคะ
Oh, wow. All beautiful.
อร่อย มาก
Come with me to Dubai.
Oh, I didn't. Mommy, my daughter.
Wow.
Yeah, mommy so young.
You sure? Really?
Seriously, she only 40.
40 and you?
And 60. 20. I'm 60.
20. Yes, sure.
ไข่ได้สองแบบเอาอร่อยอ่ะ น้องอันไหนไข่ที่สุด ไข่ปกติไข่อะไรนะ ไข่อย่างนี้เหรอ
เก็บไหมเก็บไหม
เยอะเลยเยอะเยอะ
ร้อนร้อนร้อน พริกไทยอ๋อพริกไทย
อร่อยมาก
ชวนในไลฟ์ในไลฟ์
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์